สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Mitsubishi Strada นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะทุกท่าน สองพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ พร้อมใช้งาน มีเครื่องเสียงด้วย หนึ่ง ชุดนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ บอดี้สวยๆเลยค่ะทุกท่าน ไม่มีรอยชนหนักนะคะ คัสซีสวยค่ะ ภายในสวยสะอาดตามในรูปนะคะ ห้องเครื่องสมบูรณ์ดีค่ะทุกท่าน คานหน้าคานหลังเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยชนหนักนะคะทุกท่าน มีค้ำหลังด้วยนะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อค่ะ สวยงามตามรูปนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีสันรอบคันนะคะ มีริ้วรอยมีซีดบ้างตามกาลเวลานะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน สภาพภายในถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโอเคอยู่นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปนะคะ เพื่อทดลองขับรถกันก่อนได้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ พิกัดนะคะอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะทุกท่าน อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ